สามอาหารที่ผมชอบ มีอะไรบ้าง เริ่มได้ หนึ่ง มาม่าครับ มาม่าเป็นอาหารที่ผมชอบกินมากๆ ใส่กับอะไรก็ได้ ใส่กับไข่หรืออะไรก็ได้โคตรอร่อยนะครับ สอง ตีนไก่ ตีนไก่นั้นอ่ะผมชอบกินอ่ะ เวลาผมอ่ะจะกินอ่ะผมจะดูดหนังมันนะดูดแบบ เหลือแค่กระดูกอ่ะ แล้วผมก็ทุยออกมาเลย อร่อยมาก สาม โจ๊กเป็นอาหารที่ผมชอบกินมากๆ โดยเฉพาะโจ๊กที่ใส่ไข่ผมชอบกินมากๆ ผมจะตีไข่ให้แตก ให้โจ๊กกลายเป็นสีเหลือง จบแล้วครับกับอาหารที่ผมชอบกิน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย